โอเคมาจีน
อยู่มาจีนน้องเชอรีนมาจีน
มาดูหินตึกนี้นะครับทั้งตึกเนี่ยเป็นตึกหินขายหินขายพวกไข่มุกจิวเวลรี่นะครับทั้งตึกเลยนะครับดูดิอยู่บนแท็กซี่นะครับเป็นแท็กซี่ไฟฟ้า
ไปไหนมาคะ
ไปกระเป๋า
<laughs> ไป
สาวจีนก็ไม่เว้น
โตมาแบ่งพ่อด้วยนะลูก
สงสารป้าป๊าไหม
ถ้าเป็นเชียงของเราก็จะแบบเอ้ยเดินเข้าไปเท่ๆนะคะอันนี้ต้องแบบอุ้มลูกข้างหนึ่งนะคะข้างหนึ่งถือขวดนม อืมได้กินกาแฟแล้ว สนุกไหมคะ
แต่ อันนี้อะไร
อันนี้มันเป็นขยะ ของหมากฝรั่ง มันมันคมนะลูกระวังบาด อ่าไหนให้สัมภาษณ์ผู้สุผู้ชมสิคะวันนี้เชอรีนมาเที่ยวที่ไหน
โอเคมาจีน
อยู่มาจีนน้องเชอรีนมาจีน แม่ป้อนอะไรคะ
ป้อนข้าว ต้องใช้หนังยางปะนี่นะคะ ข้าวเด็กนะคะ กินได้ทันทีเลย
เดินทางต่างประเทศสำหรับเด็กเล็กเรื่องอาหารการกินไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ อุปกรณ์การทำอาหารจะแบกไปก็กระไรอยู่ วัตถุดิบจะเตรียมก็ไม่ใช่ถิ่นของเรา น่าจะวุ่นวายน่าดู ไปเลยเลือกอาหารสำหรับเด็กเล็กแบบสำเร็จนะคะ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกต่อการเดินทาง แต่ไปจะให้เฉพาะเดินทางเท่านั้นนะคะ ปกติไปจะทำเองสดๆใหม่ๆที่บ้านเลย ตอนนี้ชายก็ทานข้าวเพียงหนึ่งมื้อเจ็ดเดือนเท่านั้น จึงไม่ค่อยกังวลเรื่องอาหารเท่าไหร่ เตรียมไปแค่วันละกระปุก ส่วนน้องเชอพอเห็นน้องกินแล้วก็อยากจะกินบ้าง เด็กสองขวบด้วยความที่อยากรู้อยากลองก็แอบมาตอดกินอาหารน้องซะงั้น
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กวางโจวนะครับมาดูที่ทำหินนะมาดูหินตึกนี้นะครับทั้งตึกเนี่ยเป็นตึกหินขายหินขายพวกไข่มุกจิวเวลรี่นะครับทั้งตึกเลยนะครับดูดิมาดูตรงนี้นี่คุ้มมากอยากขายพวกจิวเวลรี่หรือเป็นงานสายมูมาที่นี่ได้เลยนะเนี่ย
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังดูหินเพื่อหาไอเดีย เด็กๆก็เริ่มจะเบื่อกันแล้ว เลยพาไปเดินเล่นรอบๆกันซะหน่อย เชอเห็นมีเข็นรถน้องก็อยากจะมาช่วยเข็น เลยปล่อยให้เข็นไปเลย ไม่อย่างนั้นเขาก็จะเบื่องอแง ไม่มีอะไรทำ เขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้ทำ เป็นทริปตามใจเด็กๆไปเลยนะคะ
ดูนะครับนี่ไข่มุกนะ สวยงามมากเลยออกมาจากแสงนี่ มีคนละชิ้นเลยแต่พอเข้าไปอยู่ในแสงหยิบเข้าไป โอ้โห งาม ฉะนั้นเราจะไม่ต้องซื้อไข่มุกนะ เราซื้อ ไฟนะครับ <laughs> เออแล้วเราจัดไฟสวยเนี่ยก็จะทำให้สินค้าเราดูสวยงามขึ้น เราต้องซื้อไฟนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กวางโจวนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ เมื่อกี้นะไปเดินในอาคารสินค้านะครับมาดูงานเนี่ย เราต้องเฉพาะเจาะจงนิดนึงว่าเราจะมาดูอะไรนะครับ ของแม่งเยอะมากนะ จริงๆอ่ะเราควรจะต้องโฟกัสนิดนึงว่าเราจะอยากจะมาหาอะไรอยากเอาสินค้าอะไรมาขาย เวลาเรามาเราจะได้ธุรกิจแบบนั้นเลย คือตอนแรกมาแบบงงๆมากับเพื่อนนะมีสินค้าให้เราเลือกเยอะแบบนี้พยายามโฟกัสมาแล้วเราเราจะสามารถหาสินค้าได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ
ด้วยความที่เราเดินทางกันเองไม่มีทัวร์ไม่ได้จองรถ เราจึงเดินทางกันด้วยแท็กซี่เป็นหลัก ก็ถือว่าค่อนข้างจะสะดวกสบายเหมือนบ้านเรา ราคาไม่แพงเพราะค่าเงินต่างกับบ้านเราแค่หยวนละห้าบาทเท่านั้น จะเสียนิดนึงก็ตรงที่คนจีน แท็กซี่ไม่ค่อยเปิดแอร์และเราก็ไปช่วงที่อากาศไม่ได้เย็น เลยค่อนข้างจะร้อน อาจจะด้วยเรื่องสุขภาพ คนที่นี่เขาคำนึงกัน หรืออาจจะเป็นเพราะประหยัดค่าไฟค่าน้ำมันอ้อจะบอกว่าส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นรถไฟฟ้ากันหมดแล้วนะคะ
อยู่บนแท็กซี่นะครับ เป็นแท็กซี่ไฟฟ้า ถ้าทะเบียนสีเขียวเนี่ย จะเป็นทะเบียนรถไฟฟ้านะครับ ส่วนใหญ่ใช้ทะเบียนสีเขียวกันหมดเลย เป็นรถจากประเทศจีนส่วนใหญ่ จักรยานเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้าหมดเลย รถพวกโตโยต้าฮอนด้าเนี่ยหายากเลย
พอมาถึงแหล่งที่เป็นโซนกระเป๋าแบรนด์เนมที่จีน เพื่อนร่วมทริปก็มาดูกระเป๋ากัน แต่เราก็ไม่ได้มีไอเดียก็เลยนั่งพักกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูน้ำของประเทศจีนนะคะ <laughs> ประตูน้ำของประเทศจีนนะคะ
ประตูน้ำ ของเยอะมากจริงๆแยกไม่ออกเลย
ด้วยความที่ของเราเยอะต้องแบกหลายอย่าง และเดินกันออกไปจนขึ้นสะพานแล้ว จะไปขึ้นแท็กซี่อีกฝั่งหนึ่งระหว่างที่อยู่กลางสะพาน ไปก็เอะใจว่ากระเป๋าสะพายสีน้ำเงินหายไปแล้ว สรุปแล้วเชียงลืมไว้ในห้างจ้า เชียงรีบวิ่งไปใจคอไม่ดีเลย กลัวหายแต่โชคดีที่ไม่ได้ใส่พาสปอร์ตไว้ในนั้น เพราะถ้าหายปุ๊บเรื่องจะยุ่งยากมากๆเลยแหละค่ะทุกคน และโชคก็ยังดีที่ยังไม่มีคนเอาไป และดีอีกที่ยังไม่ได้ขึ้นแท็กซี่ก็โล่งใจไปเกือบไปแล้วค่ะป้าเชียงต้องขอบคุณความรอบคอบของแม่ปายนะคะ
เหนื่อยเลย
ไหนมาคะ
<laughs> ไป
ไปไหนมาคะ
ไปไป <laughs> กระเป๋า
<laughs> ไป
เมียลืมไปเลยดูแลลูกกับกระเป๋า
<laughs> ไปไม่มีที่ให้นม ครั้งหนึ่งเคยให้นมลูกกลางถนนคนเดิน
เราก็นั่งแท็กซี่กันมาจนถึงกลางเมืองเพื่อเดินทางต่อ ทันใดนั้นชายก็ร้องหิวนม แม่เลยก็ต้องให้นมกลางเมืองที่คนเยอะๆเลยจ้า ทุลักทุเลพอสมควร แต่ลูกต้องได้กินเพื่อชายมีทำให้ได้ค่ะ
หิวไงเด็กหิว แต่เชอรินเก่งมากเลยนะชายก็เก่ง
เฮ้ยมันคนละอันกัน ดูดีมันคนละอันกัน ลองกินดู เด็กอ้อนวอน เด็กไม่ไหวแล้ว
ถึงห้องแล้ว
ไม่ใช่มะม่วงก็ง่วงได้นะ
เด็ก ร่วง
คือชอบตรงที่ ทั้งวันไม่พูดอะไรเลยพอถึงห้องบอกไม่ไหวแล้ว
เราจองห้องอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ วิวจากห้องเราคือดีมาก และห้องพักก็ราคาไม่แพง ในห้องมีสองชั้น และมีเตียงบนเตียงล่าง นอนกันได้ สี่ถึงหก คนเลย มีเครื่องซักผ้าด้วยค่ะ พี่จีนเขาสุดทุกเรื่องจริงๆ
อืม
พอถึงห้องแล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อยมากๆ
นอนท่าไหนก็นอนได้นอนท่าไหนกัน
เมื่อกี้วิ่งทั้งลานเลยอ่ะ
ตอนนี้นอนท่าไหนก็นอนได้
เปิดแอร์แบบแรงๆเลย อ่ะมามามีอาบน้ำเลยลูกไปอาบน้ำ มีผ้าอาบน้ำ
แค่วันแรกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็หมดแรงกันแล้วนะ เหลืออีกหกวันต้องขอตัวไปพักเอาแรงก่อนแล้วค่ะ
บาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
หลังย่อ
ตื่นเช้ามาเราก็ไม่ได้ต้องรีบไปไหนกัน ก็เลยได้ให้เด็กๆมานั่งเล่น พักผ่อนกัน ส่วนน้องชายเด็กเจ็ดเดือนก็ร้องไห้หาแม่ติดแม่ตามระเบียบจ้า ไม่ต้องเป็นอันทำอะไรกันเลยค่ะทุกคน
ปิดสวิตช์
เจอ
เป็นพนักงานบริษัทด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วครับ อินฟลูเอนเซอร์ครับ
อินฟูครับอิน
อ๋อ ชุดนอนไม่ได้นอน
<laughs> นอนไม่ได้
แม่ไม่ได้นอน <laughs> ค้างขวดนม
วันนี้เป็นวันที่เรามาเดินงานแคนตัน ทางเข้าเดินไกลมาก กว่าจะจับทางเข้าถูกภาษามือรัวๆเลย งานใหญ่มาก
ชาร์จแบตชาร์จแบตอยู่เหรอ
แค่เดิน แค่เดินก็ จะจะเดินกลับแล้ว
<laughs> ยัง ยังไม่เข้าเลย อันนี้ทางเข้าแล้วค่ะ
ทางเข้าแม่งก็ทางเข้าแม่งก็เป็นกิโลแล้วอ่ะ
เขาชาร์จแบตอยู่
ตอนนี้เราอยู่แคนตันค่ะ
ไปทีหนึ่งขึ้นไป
แคนตันแฟร์ค่ะ
จะรีบลงเดินไหม
สงสารป๊าป๊าไหม เธอ ยังไม่ทันได้เดินเลย มีแววอุ้มตลอดงานแล้วทีเนี้ย อ่ะ
ส่วนน้องเชอก็ลืมเอาขามาค่ะ ไม่ยอมเดินเลย รถเข็นก็ไม่ยอมนั่ง กว่าจะยอม ป๊าเหนื่อยมากๆเลย ก็ต้องตามใจไปก่อน เดี๋ยวงอแงแล้วเรื่องยากอีก ป๊าสู้ๆนะ <laughs>
อันอันเชลินนั่งรถดีกว่ามามีช่วยเข็นให้ ให้ป๊าป๊าเข็นให้ก็ได้นะ นะลูกนะ โอเค เก่งมากเลยเชลินเก่งไหม กดเยี่ยม กดเยี่ยมหนึ่งที เยี่ยม เย่ good
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ป๊าป๊ามามา
ไม่ไหวค่ะ พักแป๊บ
ไม่ไหวบอก
ไหวค่ะ
<laughs> ไหวไหมคะ ไหวไหมคะคนเนี้ยแจกยิ้มไปทั่วเลย
ดูดิ
สาวจีนก็ไม่เว้น
โต โตมาแบ่งพ่อด้วยนะลูก
<laughs> พ่อมันตกกระป๋องไปแล้ว
เด็กเทียบเลย
ส่วนน้องชายก็ดูเจ้าเสน่ห์เป็นที่ชื่นชอบของพี่ๆคนจีนมากๆเลย เดินมามองมายิ้มให้ มาขอถ่ายรูปเหมือนคนดังเลยค่ะ ไม่เบานะเรา โตขึ้นหัวบันไดไม่แห้งแน่ๆเลยจ้า
เออ บายบายทุกคนก่อน
ขี่คอเขาก็ได้นะ
อืมแม่ก็เตี้ยเตี้ย ไม่เห็นช่วยอะไรเลย <laughs>
และเราก็มาดูน้ำพุตอนกลางคืนกัน น้ำพุที่นี่สวยมากจริงๆค่ะ อลังการตะกรานตามาก เด็กๆก็ดูชื่นชอบสะกดจิตมากๆ หาชมยากมากๆเลยค่ะ
ชายเขาตั้งใจดู ชายดูนู่นชายชายนู่นนู่นนู่น
เอาอย่าเอาลูกโป่ง
ชาย